9 โครงการ Management Trainee จบใหม่ยังมีรายได้สูง 70K บวกๆจนถึง 100K มีโครงการไหนบ้างพี่ลัก ใครจะไปฟังคลิปนี้ให้จบและถ้าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกด repost บอกต่อค่ะ เพราะจบใหม่ตรีใหม่โทใหม่ อายุไม่เกิน 30 ปีสามารถเติบโตในตำแหน่งของ Management Trainee เพื่อเติบโตไปเป็น Management Level และมีรายได้สูงในอนาคตมีอะไรบ้าง MT มันคือการแข่งขันค่ะนี่คือ 9 โครงการ 1 โครงการแรกคือ UFLP หรือ Unilever ที่ Unilever หรือ UFLP เนี่ยตอนประกาศ broadcast สมัครงานเนี่ยเขาวางการจ่ายไม่ได้สูงคือ 40K บวกๆแต่พอเข้าไปได้เขาจ่ายพวกเราเยอะกว่านั้นทุกคนซึ่ง bravo มากคือเขาวางการจ่ายประมาณกลุ่ม 70K ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ทุก 6 เดือนมีการปรับประเมินเงินให้อีก ซึ่งแปลว่าอะไรจริงๆ 1 ปีที่นี่สามารถขึ้นได้เกือบ 90K เลยนะ 1 ปีของที่นี่สามารถอยู่ใน range การจ่าย 80-90K ถือว่าสูงมากๆ และที่สำคัญข้อควรระวังทั้ง 9 โครงการนี้พี่ลักษณ์ให้คำแนะนำว่าเนื่องจากเงินเดือนมันสูงมากคือประมาณ 70K บวกขึ้นไปจนไปถึง 100K บวก เวลาที่เราทำอย่างเช่น 1 ปีบางทีมัน 90K อ่ะก็จะบอกว่าเงินเดือนสูงนะ อย่าเพิ่งลาออก อย่าให้เราอยู่จนจบโครงการแล้วอยู่ที่นั่นต่อไปสัก 3-4 ปี เพราะว่าอะไร หากว่าเรารีบลาออกตำแหน่งยังไม่จบกับคำว่า trainee เมื่อไหร่นะที่อื่นจะไม่กล้ารับเรา เพราะพวกเราเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่เอา 20 21 ปีแต่มีเงินเดือนประมาณ 90K น้อยที่มากจะยอมจ่าย มีที่เดียวที่จะยอมจ่ายพวกคุณคือต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ เพราะถ้าในไทยโอกาสที่เขาจะจ่ายแบบนี้ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็ต้องไปเข้า Management Trainee ที่ใหม่ ซึ่งใน 9 ที่เนี่ยสามารถไปได้เพราะเขาวางการจ่ายสูงใกล้เคียงกัน แต่ประเด็นก็คือว่าการจะเป็นแบบนั้นคือมันยังไม่หลุดคำว่า trainee มันดูภาษีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่จะบอกว่าถ้าดีอยู่ให้จบโครงการ เพื่อที่ว่าทำ3ปี 4 ปีเราสามารถสวิตช์ไปองค์กรอื่นขึ้นเป็น manager ได้เลย นี่คือถ้าเป็นหลังบ้านนะจะเป็นลักษณะนี้เพราะ MT ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นงานหลังบ้านบางทีเงินเราสูงก็จริงแต่เขาไม่ได้ให้ตำแหน่ง manager เพราะตำแหน่งมันมีน้อย เราสามารถทำ3ปี 4 ปี 5 ปีแล้วสวิตช์ไปที่อื่นเพื่อเป็น manager ได้เลย ในขณะที่บางองค์กรถ้าเป็นสายงานหน้าบ้านเขาจะให้ตำแหน่ง manager เราไวนามสกุลเป็น manager เมื่อไหร่ถือว่าเราสามารถใช้นามสกุลนั้นไปตลอดเลยแล้วเงินเดือนมันจะปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้กลับมา UFLP จ่ายสูงมากเขาจะสมัครรับสมัครช่วงไหนบ้างพี่ลักษณ์รับสมัครช่วงต้นปี ซึ่งตอนนี้เขาประกาศ final แล้วก็แจ้งผลน้องๆไปแล้วในรอบปีนี้นะ ซึ่งปีหนึ่งจะรับแค่1ครั้งเท่านั้น ถ้าใครพลาดต้องรอปีหน้า ปีหน้าจะเปิดรับช่วงต้นปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ใครจะไปที่นี่เฝ้ารอได้เลย กระบวนการคัดเลือกมีอะไรบ้าง จะมีการสอบ UFLP สอบข้อสอบของตัวเขาเอง ซึ่งข้อสอบก็ไม่ต่างกันค่ะ เป็นเรื่องของ attitude test แล้วก็กลุ่ม numerical มีกลุ่มในส่วนของตัวส่วนใหญ่จะเป็น numerical ที่วัดนะ แล้วก็มี verbal reasoning แล้วก็ logical test ซึ่งก็บอกว่า UFLP ก็เป็นที่หนึ่งที่จริงๆ ข้อสอบไม่ได้ยากมากนะ แต่ปัญหาก็คือว่าตอนเข้าไปได้เนี่ย เขาค่อนข้างจะคัดคนเข้าไปในรอบ assessment นี่คือ UFLP อันที่ 2 ค่ะ โครงการ Management Trainee ของตัว Oppy Oppy พูดชื่อเต็มไม่ได้เพราะพี่ลักษณ์กำลังพูดอยู่ใน TikTok Oppy เป็นหนึ่งโครงการที่จริงๆ เขามีบริษัทใน chain ในเครือเดียวกันนะ คือ 1 ก็คือ Oppy 2 ก็คือ Garena ซึ่งพี่ลักษณ์จะพูดถึงข้อ 2 ที่เป็นช็อป Oppy ก่อน ข้อ 2 Oppy เนี่ยพี่ลักษณ์จะบอกว่าของที่นี่มีการวางจ่ายที่สูงนะ เหมือนกันเลย ตอนประกาศรับสมัครวาง position แค่ 40K บวก แต่ตอนเข้าไปได้จ่ายจริงคือประมาณกลุ่ม 70K 80K ซึ่งถือว่าวางการจ่ายที่สูงมากๆนะท่าน P'Luck จะบอกว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้สายอีคอมเมิร์ซเป็นสายแห่งอนาคต เมื่อเราอยู่ที่นี่แน่นอนงานมันคือเวลาเราไปที่อื่นใครก็ต้องการตัวคนที่จบในสายเหล่านี้เพราะว่าอะไรนี่คือสายแห่งตลาดอนาคตนะเพราะฉะนั้น Oppy สำคัญมากแนะนำให้เข้า แล้วก็วางการจ่ายที่สูงนะ 70-80K ได้เลยนี่คือข้อที่2ซึ่งของ Oppy ข้อที่ยากนะ Oppy เป็นข้อสอบที่เดียวที่ยากที่สุดในประเทศไทย ข้อสอบรอบออนไลน์ assessment ของที่นี่ ยากที่สุดในประเทศไทยเสียงพี่ลักเริ่มไปแล้วเพราะว่าพี่ลักมีสอนนะซึ่งก็บอกว่า Oppy เนี่ยคือโครงการที่มีการสอบมีอะไรบ้างพี่ลักมันจะมี part หนึ่งที่เป็น part เรียกว่า Integrated นะข้อสอบ part คณิตศาสตร์ปกติเขาจะมีแค่ numerical แต่ที่เนี่ย advanced ยิ่งขึ้นมีข้อสอบ part ที่เป็น integrated มันคือ numerical แต่มันเป็นการแก้สมการ 2 ชั้นมันเลยยากขึ้นมา ซึ่งใครที่สอบผ่านของ Oppy พี่ลักจะบอกว่ามันมีคนสอบผ่านไม่มาก พยายามไปฝึกทำข้อสอบไปเยอะเพราะ Oppy ยากที่สุดคือด่านสอบและยากที่สุดในประเทศไทยด้วย ซึ่งถ้าผ่านสอบจะไปต่อในรอบที่เป็นการทำกลุ่มพวก assignment ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าที่เนี่ยเวลาเราไปของ Oppy นะเขาเน้นการทำงานกลุ่มการทำงานเป็นทีม เพราะว่า Oppy ต้องทำงานร่วมกับผู้คนจำนวนมาก คุณต้องมี skill ที่ดีคุณต้องรู้ว่าไปอยู่ตรงนั้นต้องทำยังไงได้บ้างเพื่อฉายแววฉายแสงนะ Oppy จะเป็นลักษณะนี้ ไปต่อโครงการที่อ่ะมันจะรับช่วงไหน รับสมัครช่วงไหนใกล้เข้ามาแล้วทุกคนสิงหาคมนี้เขาจะรับ ซึ่ง Oppy ไม่ว่าจะเป็น Oppy หรือ TokTok เนี่ยเขาจะรับพร้อมกันคือเริ่มรับ batch ใหม่ในเดือนสิงหาคมของทุกปี แล้วก็อย่างเช่นของ Oppy เขาจะคัดเลือกประมาณ 3 เดือน ถ้าได้คนแล้วเซ็นสัญญา ปีหน้าเริ่มงานเดือนกรกฎาคมของปีถัดไป แปลว่าอะไร Oppy รับเด็กปี 4 เด็กปี 4 สมัครได้นะ เด็กปี 4 อายุ 19-20 ปีสมัครได้นะทุกคนเราจะได้งานก่อนจบด้วยซ้ำในขณะที่ใครที่จบมาแล้วแล้วเคยไปเป็น MT ของที่อื่น Oppy เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่บอกว่าหากว่าคุณเคยเป็น Management Trainee ของที่อื่น เรา prefer และยินดีจะรับคุณมากๆ อันนี้แปลกมาก เพราะปกติถ้าเราเป็น Management Trainee ที่อื่นแล้วอยู่ไม่จบโครงการแล้วลาออกเนี่ยมันจะดูเหมือน jumper เขาจะไม่ชอบยกเว้นที่นี่ที่นี่บอกเลยว่า หากว่าคุณเคยมีประสบการณ์เป็น Management Trainee ที่อื่นเราจะยินดีมากๆ นี่คือเขาใส่ไว้ในปีที่แล้วนะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะเขียนเหมือนเดิมไหม แต่ก็บอกว่า Oppy เป็นที่หนึ่งที่ดีมากๆเจ๋งมากๆนะ อยากให้เข้าไป ทีนี้เดือนสิงหาคมจะกลับมา และใครจะไปแนะนำว่า All In กับ 7 Day Exclusive เท่านั้นนะ ไปต่อโครงการ Management Trainee โครงการที่ 3 เป็นของเครือเดียวกันค่ะของ Garena Garena เป็นบอร์ดเกม ซึ่ง Garena วางการจ่าย 70-80K ก็ประมาณ 80K บวกกับทุกคน คือที่เนี่ยเขารับไปทำ Strategic Operation ไปทำงานสายงานหน้าบ้าน ซึ่งจากที่ดูนะในรอบปีนี้เป็นปีแรกที่พี่รักเห็นเขาเปิด ซึ่งก็ชอบคนไหนชอบคนที่มาในสายเล่นเกมอ่ะ คนจะไป Strategic Operation คุณต้องเป็นคนที่เล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสมัครเข้าไปก็จะเป็นคนที่เก่งทางด้านของ tech เรื่องของวิศวะ แล้วก็เป็นคนที่เล่นเกมด้วยนะ นั่นแหละคือคนที่เขาชอบ เพราะเมื่อคุณเล่นคุณจะรู้ว่าจะต้องเติมอะไรเข้าไปในเกมเพื่อทำให้คนมีความ สนุกสนานหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเขาได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือ strategic operation ไปคิดวางแผนกลยุทธ์ที่เป็นงานหน้าบ้านนะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ถ้าจะพูดถึงก็แนะนำนะวางการจ่ายที่สูงด้วย ไปต่อโครงการที่ 4 ค่ะ เป็น Management Trainee ของ Hilti Global Hilti Global เปิดรับช่วงปลายปี เดี๋ยวจะเปิดรับสมัครช่วงประมาณเดือนนะธันวาคมประมาณนี้อ่ะพฤศจิกาธันวาประมาณนี้ Hilti Global ค่ะ เป็นบออินเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้เนาะประเด็นก็คือว่าคือจำหน่ายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างนะพี่ลักจะบอก Hilti เป็นของบออินเตอร์เนชั่นแนลต่างประเทศ เขาวางการจ่ายที่สูงนะ Hilti วางการจ่ายที่ 90K บวกนะ คือสูงมาก ซึ่งจะบอกว่าเขารับอยู่ประมาณ 2-3 สาย คือมันไม่ใช่ว่าเราต้องจบวิศวะอย่างเดียวนะ แต่เขารับสายหนึ่งเป็นสาย sales and operation ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถไปทำงานสายเซลล์ได้ เป็นสายไฟจบไฟแนนซ์จบเศรษฐศาสตร์หรือว่าจบ business เนี่ยอยากจะทำด้านนี้ก็ไปสมัครได้ เพราะในหนึ่งบริษัทมันมีหน้าที่ทุกตำแหน่งนั่นแหละ อย่ามองแค่ว่า เอ้ยที่นี่มันเป็นวิศวะเป็นด้านเกี่ยวกับวิศวกรรมหรือเปล่าพี่ลักไม่ใช่นะพี่ลักจะบอกว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่วางการจ่ายที่สูง แล้วรอบ Final Interview รอบ Final ของ Hilti ไปสัมภาษณ์ Final กันที่ประเทศสิงคโปร์นะ รอบอื่นๆคัดนะคะคัดแบบออนไลน์แต่รอบที่เป็น Final ไปคัดที่สิงคโปร์ค่ะ เป็นการไปทำงานกลุ่มกับทีมนะ Hilti จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครสนใจค่ะพฤศจิกาธันวาจะกลับมาวางการจ่าย 90K บวก คือเรียกไปตามสิ่งที่เราอยากได้ คือจริงๆ พี่ลักมองว่าเขาน่าจะจ่ายตามประสบการณ์ด้วย คือบางคนที่ฐานเงินเดือนสูงอยู่แล้ว พวกเราก็ลองเรียกไป 100K ได้เลย เพราะการทำงานมันเป็น global อยู่แล้ว โอเคไหมอ่ะ ไปต่อ ข้อที่ 5 ค่ะ Philip Morris ค่ะ Philip Morris ปกติวางการจ่ายที่ 100K บวก ซึ่งเขาจะรับในช่วงนี้คือมิถุนายน แต่ปีนี้ยังไม่เห็นการกลับเข้ามาและแววได้ยินข่าวว่ามีทาง HR ติดต่อไปทางผู้สมัครแยกสำหรับรายที่เขาสนใจให้มาอยู่ใน Management Trainee ซึ่งอันนี้ปกติไม่มีนะ ปีที่แล้วเขาเปิดเป็น batch ใหญ่เลย แล้วก็รับสมัคร ซึ่งจะมีการคัดอะไรบ้าง จะมีการสอบ HSL แล้วก็จะมีการคัดเลือกตาม process ของเขา แต่ใดๆปีนี้ได้ยินว่าไปติดต่อผู้สมัครเองค่ะว่าใครที่โปรไฟล์เข้าตาเขา contact ไปตรงเลยใน LinkedIn นะว่าสนใจจะมาเป็น Management Trainee ที่นี่ไหมแล้วก็มาเข้าสู่ process การคัดเลือก แต่ไม่รู้ว่า batch ใหญ่ปีนี้จะเปิดไหม ถ้าเปิดอันยินดีด้วยนะ ถ้าเปิดจะเปิดช่วงนี้ ทีนี้นี่คือโครงการที่ 5 ค่ะ Philip Morris วางการจ่าย 100K บวกนะสูงสุดที่เขาจ่ายประมาณ 150K เรียกไปตามคือแล้วแต่ประสบการณ์เนาะเรียกไปตามประสบการณ์ ไปต่อโครงการที่ 6 ค่ะ อีกหนึ่งโครงการที่เป็นกลุ่ม 70K บวกบวกคือ GM Trainee ของเซ็นทรัลนี่คือ Management Trainee ของสายบริหาร ซึ่งปั้นเพื่อเป็น Management Level อยู่แล้ว ตำแหน่งมันคือ GM Trainee อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาไปค่ะที่นี่เขาวางการจ่ายจริงๆคือ 80K บวกนะ รับคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว 2-3 ปี ยิ่งคุณเคยเป็น Manager มาก่อนจะดีมาก ซึ่งแปลว่าอะไร ถ้าหากมีประสบการณ์ 2-3 ปี และเป็น Manager มาแล้ว แล้วเป็นเด็กจบใหม่ แปลว่าเราเคยเป็น Management Trainee ของที่อื่นมาแล้ว แล้วขึ้นตำแหน่ง Manager สายหน้าบ้านเนี่ยภายใน 1 ปีหรือปีครึ่งขึ้นตำแหน่ง Manager ได้แล้ว ถ้าคุณเป็นแล้วคุณเคยมีประสบการณ์ 2-3 ปี เช่นจบจาก MT มาอยู่มาแล้ว 2 ปี มาสมัครต่อเป็น MT ที่นี่ พี่ลักษณ์จะบอกว่าฐานจะกระโดดนะ เป็น 80K บวกเลยนะ เพราะฉะนั้นเรียกตามประสบการณ์และความสามารถ 80K เซ็นทรัลเนี่ยเขายอมจ่าย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเขารับช่วงไหนบ้าง เขาจะรับสมัครเดือนธันวาคม แล้วจะปิดการรับสมัครช่วงเดือนมกราแล้วจะเริ่มคัดเลือกกันมกรากุมภาประกาศผลช่วงประมาณปลายกุมภาหรือมีนาประมาณนี้ ใครจะไปที่นี่ค่ะ ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งโครงการ โครงการที่ 7 Management Trainee ของ Lalamove ค่ะ Lalamove เป็นสายเกี่ยวกับ Transport นะ คือ Lalamove เป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของใครที่จบ Supply Chain เขาจะชอบ Lalamove จริงๆเนี่ยเป็นเขาเปิดเป็น MT Global นะ ซึ่งเราต้องไปทำที่ต่างประเทศนะ ถ้าจำไม่ผิดคือที่ไต้หวันนะ เราต้องไปอยู่ที่นั่นประมาณ 2 ปี เงินมันเลยสูงอยู่แล้ว คือเรียกไป 100K บวกได้อยู่แล้ว เพราะว่าที่เหล่านั้นค่าครองชีพมันสูงถูกป่ะมันเป็นแล้วจะบอกว่าแนะนำว่าเรียกไปประมาณ 100ถึง 150K เป็นกลุ่ม range ที่เราสามารถเรียกได้เพราะค่าครองชีพเขาสูง และที่สำคัญ Lalamove ต่อให้คุณจบต่างประเทศเขาก็ไม่เรียกถ้าคุณไม่ได้ภาษาจีน Lalamove ต้องการคนที่เก่งด้วยจบต่างประเทศก็จะดีมาก และยิ่งถ้าคุณได้ภาษาจีนอันนี้ดีที่สุดนะ แปลว่าอะไรใครที่แบบจบอินเตอร์จบต่างประเทศแล้วก็ได้ภาษาจีนได้ภาษาอังกฤษ Lalamove ต้องการตัวนะ คุณสามารถสมัครไปกับเขาได้ นี่คือโครงการที่ 7 ค่ะ โครงการที่ 8 ค่ะ เป็น MT สาย global อื่นๆ เช่นเดียวกัน เป็นของ Management Trainee ถ้า global นะ เป็นของ BOC Bank of China ก็เป็น global ปกติ BOC หรือ Bank of China จะเปิดรับช่วงนี้คือมิถุนายน ปีนี้ยังไม่เห็นนะ แต่ถ้ากลับมาเขาจะกลับมาช่วงนี้แหละ Bank of China เป็นโครงการกลุ่มทั้งหมดประมาณ 4 ปีนะ 6 เดือนแรกจะอยู่ในไทย ซึ่งตอนอยู่ในไทยอาจจะจ่ายประมาณ 40K บวก แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณไปต่างประเทศ อีก 3 ปีครึ่งอ่ะต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศ พี่ลักจะบอกเขาจ่ายสูง คือแน่นอนว่ามันเรียกได้มากกว่า 70K บวกอยู่แล้ว มันก็จะบอกว่าตอนที่ไปเราจะได้กลุ่มเงินเหล่านี้อยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับประเทศที่เขาให้เราไป นั่นคือโครงการที่ 8 ค่ะ สุดท้าย โครงการที่ 9 เป็น Management Trainee ของเครือ CP Global MT เครือ CP Global MT ส่งไปอยู่ต่างประเทศประมาณ 2-3 ปีประมาณนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับประเทศที่คุณไป มี CLMV ประเทศรอบข้างเราพม่าลาวกัมพูชาหรือปะหรือบางทีมีประเทศจีน มีประเทศรัสเซีย แล้วแต่คุณไปประเทศไหนค่าครองชีพมันต่างกันเขาวางการจ่ายที่ประมาณ 70K บวกๆอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับประเทศที่คุณไปนะ เพราะฉะนั้น MT Global เป็นอีกหนึ่งที่ของตัวเครือ CP ที่เขายอมจ่ายเพราะเขาต้องให้พวกเราไปอยู่ต่างประเทศโอเคไหมค่าครองชีพมันสูงอยู่แล้วเขาจะย่องจ่ายจะสูงอยู่แล้ว เพราะนี่คือ 9 โครงการ Management Trainee ที่ใครก็ตามที่อยากจะเป็นเด็กจบใหม่อายุ 20 21 พี่รักแต่อยากมีรายได้สูงหรือถ้าหากเราเป็นคนจบปริญญาโทนะ แต่อายุไม่เกิน 30 ยังสมัครได้อยู่เพราะฉะนั้นจะบอกว่า 9 โครงการนี้พลาดไม่ได้ อย่าลืมว่าถ้าจะไปโครงการ Management เหล่านี้นะ แนะนำให้เตรียมตัวดีๆ ถ้าจะไปเองให้ใช้เป็นตัว Combo Set หรือ Combo Plus ซึ่งเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ อย่างน้อยๆการไปยืนหน้างานคุณต้องรู้ว่า Management Trainee ตามหาอะไร แล้วเราจะทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมายังไงได้บ้าง เพราะคนที่มีโปรไฟล์เหมือนกันกับเราอ่ะยืนอยู่หน้างานเป็นร้อยคนอ่ะเก่งหมดเลยนะ แต่ปัญหาคือเราจะนำส่งความเก่งไปให้เขาเห็นยังไงได้บ้าง เพราะแต่ละที่จริตไม่เหมือนกัน คุณต้องรู้สิ่งเหล่านี้ แต่ที่สำคัญถึงแม้เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ combo set หรือคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยเราสามารถปรึกษาพี่ลักได้ฟรี 6 เดือน ไปที่ไหนแคปจอมาว่ากำลังถึงรอบไหนแล้วพี่ลักขอ secret หน่อย พี่ลักจะส่ง secret แต่ละรอบไปให้เรา ซึ่งมันแต่ละโครงการไม่เหมือนกันนะ เราต้องส่งสิ่งเหล่านี้มาน้องๆส่วนใหญ่ชอบสิ่งเหล่านี้แหละชอบ secret ในขณะที่ใครจะ all in ให้เรียนเป็น 7 day 7 day exclusive เป็นคลาสเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee เราจะได้เรียนอะไรกันบ้าง ทุกอย่างในคลาสเป็นการฝึกฝนให้เราเป็นคนที่มีไหวพริบและสามารถดึงความสามารถส่วนตัวของเราออกมานำส่งให้กรรมการตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็น 1 คือเรื่องของการที่เราต้องฝึกทำข้อสอบให้ผ่าน เพราะถ้าสอบไม่ผ่านไปต่อรอบไหนไม่ได้เลย 2 ก็คือการฝึกเรื่องของ leadership skill คุณต้องรู้ว่าภาวะผู้นำมันไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นหัวหน้าเป็นประธานมีประสบการณ์เหล่านั้นมาไม่ใช่นะ แต่คุณต้องรู้ว่าตอนอยู่หน้างานถ้าทำงานกลุ่ม คุณจะเอาภาวะผู้นำไปฉายไว้ยังไงได้บ้าง มันต้องมีวิธีการในการไปอยู่ร่วมกับคนอื่น จะเอาตัวรอดยังไงพี่ลักหรือ 2 การสัมภาษณ์เดี่ยวจะเอาภาวะผู้นำอะไรไปส่งมอบให้เขาเห็นว่าเรามีของถูกปะในขณะที่ข้อ 3 เราจะเรียน storytelling การมีภาวะผู้นำที่ดีเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่สามารถถ่ายทอดออกไปให้กรรมการได้รู้ได้เห็นความ rare item ของตัวเราได้ ไม่มีประโยชน์นะ เพราะทุกคนน่ะบางคนจบต่างประเทศมาทั้งหมดอ่ะประเด็นคือก็จบเหมือนกันน่ะแล้วคุณจะโดดเด่นกับเพื่อนออกมายังไงได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับความ rare ที่พวกคุณส่งมอบ storytelling สำคัญมากๆค่ะ 4 ค่ะ จุดตัดคือรอบที่เป็น video interview บางที่ตั้งแต่รอบ online assessment ก็ตกแล้ว video interview หรือ AI interview คือรอบที่เจอตัวเจอหน้าเราครั้งแรก แต่ผ่านกล้อง เพราะฉะนั้นหลายคนไปตกตั้งแต่รอบนี้ เพราะไหวพริบในการนำส่งของเราอาจจะ lag นะ พอมัน lag ปุ๊บกรรมการให้เวลา 1 นาทีในการตอบ run ไปประมาณ 30 วินาทีเรายังไม่พูดสักคำเดียว อันนี้ถือว่า lag นะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจุดตัดนี้เป็น checkpoint หนึ่งที่เราต้องรู้ และสุดท้ายเราจะ role assessment การสัมภาษณ์กัน และรวมไปถึงการวิเคราะห์เคสมันคืออะไรพี่ลัก MT ที่จ่ายเงินเดือนสูงๆ อย่างเช่น MT Global พวกนี้จะมีการทำทั้งงานเดี่ยวงานกลุ่ม แปลว่าอะไรคุณต้องเก่งด้วยตัวเองตั้งแต่แรก แปลว่าต่อให้ทำงานเดี่ยวคุณต้องคิดวิเคราะห์ create แล้วสามารถนำส่ง present ได้เองนะ สิ่งเหล่านี้เราจะฝึกฝนกันตลอด 7 วันวันละ 2 ชั่วโมงค่ะ ในคลาสเรา book เวลาได้เองด้วย private class ข้อดีคือ book เวลาได้เอง คุณจะอยู่ต่างประเทศคุณก็เรียนได้ เพราะพี่ลักษณ์สอนผ่าน Microsoft Teams นะ ส่วนใหญ่น้องๆอยู่ต่างประเทศกันเยอะเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเวลาจะเตรียมเราต้องเตรียมก่อนที่จะไปเข้าล่วงหน้า แนะนำว่าควรจะอย่างน้อย 3 เดือน น้องส่วนใหญ่ชอบมาน็อกน้ำว่าพี่ลักษณ์หนูจะคัดแล้วแล้วมาเร่งตาราง อันนี้ไม่ดีเลยนะ พี่ลักษณ์จะบอกว่าพอเรามารีบเรียนแล้วไปใช้เลย บางทีมันน็อกน้ำเกินไป พี่ลักษณ์อยากให้มีช่วงเวลาที่เราสามารถเอาความรู้ความสามารถนี้ไปฝึกฝนที่หน้างาน แปลว่าอะไรแนะนำว่าโครงการ 90K เหล่านี้ 70K เหล่านี้ เตรียมตัวก่อนสักประมาณ 3 เดือนก่อนไปจะดีมาก แต่ถ้าใครว่าพี่ลักษณ์มันจวนตัวละขอเรียนได้เลยไหม ก็เรียนได้เลย แต่ต้องจองตาราง book ตารางล่วงหน้าเนาะอย่างน้อยเนี่ย2สัปดาห์พี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราสามารถเตรียมตัวได้และท้ายสุดเนี่ยเราเรียน role assessment การสัมภาษณ์ เพื่อคำถามที่เจอในรอบ HR กับ Final เวลาเขาถามหา private victory จะนำส่งยังไงได้บ้างพี่ลักให้ตรงจริตกับเขาแล้วทำให้เรามีไหวพริบในการตอบ หลายคนมีปัญหาในการตอบนะ เปิดได้แต่ปิดไม่ลงอ่ะ เปิดได้ปิดไม่ลง หรือบางคนพูดอะไรก็ไม่รู้มะนาวไม่มีน้ำซึ่งทำให้เวลาที่มีแค่ 20 นาที กรรมการหาอะไรไม่เจอในตัวเราเลย อันนี้หมดประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าความต่างกันคือทุกคนเก่งหมด แต่ตอนอยู่หน้างานไอ้เวลา 20 นาทีจะขายตัวเองยังไงใน 3 รอบที่เจอกรรมการแล้วทำให้เขาซื้อนะเขา buy in น่ะมันแปลว่าอะไรคุณต้องรู้เทคนิค ใครที่จะฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ และจะ all in แนะนำว่า 7 Day Exclusive ตอนนี้ Special Price คงเหลือ 2 สิทธิ์ที่แถมนะ แถมคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งพี่เราจะบอกว่านอกจากเราจะเรียนสอนสดแล้วเนี่ย เราสามารถเอาคอร์สเรียนออนไลน์นี้ไปกรอดูระหว่างที่เรากำลังจะตั้งใจเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย หลังจากเรียนจบพี่ลักจะบอกว่าพวกเราต้องตั้งเป้าหมายในการ all in เข้าโครงการ Management Trainee ให้ได้ภายใน 6 เดือนนะ เพราะฉะนั้นพวกเราคือใจความสำคัญพี่ลักเป็นแค่คนที่ช่วยพวกเราไขกุญแจ เป็นคนที่ช่วยเหลากุญแจ เพราะประตูโดเรมอนมันมีหลายบาน พวกเราจะเปิดบานไหน ถ้าพวกเราไม่มีสิ่งที่เป็นจริตตรงกันกับเขาอ่ะ ต่อให้เก่งนะ งัดให้ตายแค่ไหนก็เข้าประตูบานนั้นไม่ได้ คมมันต้องถูกกับร่อง คุณต้อง sharp คุณต้องคมให้ถูกกับร่อง เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราฝึกฝนกันในคลาสที่เป็นคอร์ส All in 7 Day นะ ซึ่งใครที่สนใจค่ะ หรือจะปรึกษาเข้า MT ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรี ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ต่อเรา MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิคย้ำอีกรอบ และโครงการที่ปี 4 สมัครได้เช่นนะคะ ของออปปี้แนะนำมากๆนะ คือปีที่แล้วมีน้องที่เขาอยู่ปี 4 เขาสามารถเข้า คือเขาเรียนยังไม่จบอะแต่เข้า MT กลุ่ม 50K ถึง 70K ได้ก่อนที่เขาจะเรียนจบด้วยซ้ำแล้วเด็กคนนี้ขอผ่อนชำระพี่ลัก3เดือนนะ ก่อนที่เขาจะสามารถมีสิทธิ์ในเรียน คือมันต้องชำระจบครบก่อนน่ะ มาขอพี่ลักด้วยการพี่ลักเดี๋ยวขอผ่อนชำระได้ไหม ซึ่งพี่ลักเปิดโอกาสให้นะ ถือว่าวิวชัดมากแล้วพี่ลักจะบอกว่าคืออยู่ปี 4 พวกเราก็สมัครได้ เตรียมตัวเองให้พร้อมไปเองใช้คอมโบพัทส่วนใครจะ upskill แนะนำว่าเรียนคลาสสอนสดเท่านั้นโอเคไหมโอกาสจะเป็นของคนที่พร้อม คนที่พร้อมจะสามารถดึงนะโอกาสกลับมาหาตัวเองได้ง่าย คนที่ไม่พร้อมต่อให้อยากจะได้มากมายแค่ไหนค่ะ วิ่งขึ้นไปรถไฟตามเทรนไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะเขายังมองไม่เห็นจริตในตัวเราที่มันตรงกัน เพราะฉะนั้นใครที่จะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมมาเจอกันในคลาสวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ